ค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Data Visualization การสร้างกราฟสวยๆ เดี๋ยวเราจะขยายจอนิดนึง คือ Data Visualization นะคะ แปลว่าการแสดงข้อมูลเป็นภาพ ง่ายๆ คือ การเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นตัวเลข หรือตาราง หรือข้อความยาวๆ ให้ออกมาเป็นภาพ เช่น กราฟ แผนภูมิ หรือแผนที่สี เพื่อให้คนดูเข้าใจง่ายขึ้น เช่น ถ้ามีตัวเลขยอดขายของร้านค้านะคะ ในแต่ละเดือน เราสามารถแสดงด้วยกราฟแท่ง bar chart หรือกราฟเส้น line chart นะคะ ถ้าต้องการดูว่า กลุ่มลูกค้ามีความแตกต่างยังไง อาจใช้กราฟฟองสบู่ คือ Bubble Chart หรือกราฟจุดกระจาย เรียกว่า Scatter Plot นะคะ ทำไมต้องใช้การสร้างกราฟ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ 1. เข้าใจง่ายกว่า คนส่วนใหญ่อ่านภาพเข้าใจง่ายกว่าการอ่านตัวเลขยาวๆ 2. เห็นแนวโน้ม เช่น ยอดขายขึ้นหรือลง 3. เปรียบเทียบได้ง่าย เช่น ร้านไหนขายดีที่สุด 4. สื่อสารรวดเร็ว ไม่ต้องอธิบายยาวแค่ดูภาพก็เข้าใจง่าย 5. ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ใช้ในการตัดสินใจหรือธุรกิจควรโฟกัสตรงไหนบ้าง ประเภทของกราฟนะคะ ก็จะมีแบบเหมือนที่เมื่อกี้พูดไปคือ bar chart line chart pie chart histogram ก็จะมีคำอธิบายนะคะว่าไหนคือยังไงบ้างให้เราแบบเอาไปใช้ในแต่ละกราฟแต่กราฟนี้ แล้วก็ส่วนประกอบของกราฟนะคะ ก็จะมี axis ความหมายก็คือแกน เช่น x axis แนวนอน แนวตั้งค่ะ ประมาณนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการสร้างกราฟนะคะ ก็จะมี Matplotlib ใช้ทำอะไรบ้างต่างๆนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เรานำมาให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่ามันมีเยอะกว่านี้หรือเปล่า ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ คือ ถ้ามีข้อมูลจำนวนคนเข้าเว็บไซต์ในแต่ละเดือน ใช้ Line Chart เพื่อดูแนวโน้มว่าวันไหนคนเยอะบ้าง ถ้ามีข้อมูลยอดขายของสินค้าแต่ละประเภท ใช้ Pie Chart นะคะ เพื่อดูว่าอะไรขายดีที่สุด ถ้ามีคะแนนสอบของนักเรียนนักศึกษานะคะ ใช้ Histogram นะคะ เพื่อดูว่าคะแนนกระจายยังไงบ้าง สรุปแบบเข้าใจง่ายนะคะ คือ Data Visualization นะคะ การเล่าเรื่องด้วยภาพ เปลี่ยนข้อมูลที่ดูยากเป็นกราฟที่ดูง่าย ช่วยให้เข้าใจข้อมูล วิเคราะห์ได้ ตัดสินใจได้ถูกต้อง อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Data Visualization นะคะ คือการแสดงข้อมูลด้วยภาพนะคะ ให้เข้าใจลึกถึงอีกระดับหนึ่งโดยจะเน้น 1. ประโยชน์จริงในการใช้งาน 2. วิธีเลือกกราฟให้เหมาะกับข้อมูล 3. ขั้นตอนการสร้างกราฟแบบง่ายๆ 4. คำศัพท์เสริมที่ใช้บ่อย 5. การใช้ Python ทำ Data Visualization นะคะ เขียนการเรียนโค้ด ประโยชน์ของ Data Visualization นะคะ แบบใช้งานจริง ไม่ได้แค่สวย แต่มีประโยชน์มากขึ้น ในชีวิตจริงๆ เช่น อันนี้คือเราจะยกตัวอย่างนะคะว่า สถานการณ์คือนักวิเคราะห์ธุรกิจ ถ้าไม่มีกราฟ ต้องอ่านราย Excel นานๆ ถ้ามีกราฟเห็นภาพยอดขายขึ้นหรือลงทันที เราจะตัดสินใจได้ง่ายว่าจะเลือกลงหุ้นในนี้หรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ 2. วิธีเลือกกราฟให้เหมาะกับข้อมูล การเลือกกราฟให้ถูกประเภทสำคัญพอๆกับการทำกราฟให้สวยนะคะ คือ ต้องการแสดงอะไร เปรียบเทียบค่าแต่ละกลุ่ม ใช้กราฟอะไร ก็คือ bar chart กราฟแท่งนะคะ bar chart คือกราฟแท่ง line chart คือกราฟเส้น pie chart คือกราฟวงกลมอะค่ะ แล้วก็ histogram คือ อ๋อ นี่คือกราฟจุดนะคะ หรือว่า ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง example ยอดขายเดือนมคถึงทคนะคะ ใช้ Line Chart กราฟเส้นแสดงแนวโน้มการขายในแต่ละเดือน ส่วนแบ่งตลาดมือถือนะคะ ใช้ Pie Chart กราฟวงกลมแสดงเปอร์เซ็นต์ของแต่ละแบรนด์ คะแนนสอบนักเรียน ใช้ Histogram เพื่อแสดงการกระจายของคะแนนนะคะ ส่วนสูงกับน้ำหนัก ใช้ Scatter Plot กราฟจุดกระจาย แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรค่ะ 3. ขั้นตอนการสร้างกราฟแบบง่ายๆ ไม่ว่าจะใช้กราฟ ไม่ว่าขออภัยค่ะ ไม่ว่าจะใช้เครื่องมือไหน เช่น Excel Python หรือ Tableau ขั้นตอนจะคล้ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมข้อมูล เช่น มีตารางข้อมูลใน Excel หรือ Data Form ใน Python นะคะ คำศัพท์ก็จะมี Excel โปรแกรมตารางข้อมูล Data Frame ตารางข้อมูลในภาษา Python Python ภาษาคอมพิวเตอร์ยอดนิยม เราเคยบอกไปแล้วนะคะ คือ Python เป็นภาษาที่เขียนง่าย ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เลือกประเภทของกราฟ ขึ้นอยู่กับว่าสื่อสารอะไร เช่น เปรียบเทียบแนวโน้มสัดส่วน คำศัพท์นะคะ เราจะมีคำศัพท์ในแต่ละอันประมาณเรียนภาษาอังกฤษไปในตัวในคำศัพท์ง่ายๆ ถ้าไม่มีเราก็จะขึ้นให้นะคะ แบบเช่นนี่คือ bar chart กราฟแท่ง line chart กราฟเส้น pie chart กราฟวงกลม histogram กราฟการกระจาย scatter plot กราฟจุดกระจาย ขั้นตอนที่ 3 กำหนดแกน บอกให้ชัดว่าแกน x และ y คืออะไร axis แกน x axis แกนนอน y axis แกนตั้ง ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจง่ายว่าแต่ละส่วนของกราฟคืออะไร คำศัพท์ก็จะมี Title หัวเรื่องของกราฟ Label ป้ายกำกับกราฟ เช่น ชื่อเดือน หน่วย Legend คำอธิบายสีหรือเส้นในกราฟ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ตกแต่งให้ดูดี เช่น เปลี่ยนสีขนาดตัวอักษร เพิ่มความหนา เพิ่มความบางของเส้น คำศัพท์นะคะ Color สี Font Size ขนาดตัวหนังสือ Line Style รูปแบบเส้น 6 แสดงผล ดูบนหน้าจอหรือเซฟเป็นรูป เช่น คำศัพท์นะคะ Show แสดงกราฟบนหน้าจอ Export บันทึกเป็นไฟล์ เช่น .png หรือ .pdf Desktop หน้าจอรวมข้อมูลเป็นภาพรวม 4 เกริ่นก่อนเรียนโค้ด ถ้าคุณอยากเรียน Python เพื่อสร้างกราฟสวยๆ ต้องรู้จักเครื่องมือหลักๆก่อน เช่น เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างเนาะ ไลบรารีที่นิยมนะคะ ตัวอย่างกราฟแรกที่เราจะเขียนได้ เช่น อันนี้คือตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะค่อยๆศึกษาไปด้วยกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เรานำมาให้ดู ไปค่ะปึ๊บ นี่ อย่างนี้นะคะ จบแล้วในวันนี้ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราค่อยๆศึกษาไปด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ พอดีว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ขออภัยด้วยนะคะ